X 1.0
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามช่องประสิทธิ์ชมพูนุชอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังใส่ตะกร้า ใส่ลายตะกร้าสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เสร็จสิ้นจากภารกิจเราก็ ทำภารกิจของ ช่องเรานะครับเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไลฟ์ได้ถ่ายทำวิดีโอให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาขึ้นคลิปให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ยังคงติดตามกันอยู่นะครับกับช่องทางของ ประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับก็สามารถติดตามนะครับกับงานจักสานงานหัตถกรรม งานที่ทำด้วยมือได้นะครับกับช่องนี้นะครับช่วงนี้ผมกำลัง ใส่ลายตะกร้าสี่เหลี่ยมอยู่นะครับซึ่งเป็นการทำงานของช่องเรานะครับซึ่ง ลักษณะก็คือ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับงานจักสานงานหัตถกรรม งานที่ทำด้วยมือนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน ขอบคุณนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาติดตาม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับตอนนี้ นะครับ ก็กำลัง ใส่ลายตะกร้านะครับซึ่ง ลาย ช่องแรกเสร็จแล้วนะครับยังเหลือช่องที่2ก็คือเป็นช่องด้านบนนะครับหลังจากที่ใส่ด้านบนเสร็จ เราก็จะได้ใส่ขอบนะครับใส่ขอบเสร็จก็จะได้ ใส่ขอบด้านนอกนะครับซึ่งขอบจะมี2ชั้นนะครับขอบด้านในแล้วก็ขอบด้านนอก หลังจากนั้นก็จะเป็นการใส่ขาตะกร้าด้านล่างแล้วก็ใส่หูหิ้วนะครับ เป็นรูปแบบของงานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือของพวกเรา นะครับอันนี้ลายด้านล่างเสร็จแล้วนะครับที่ให้ดูกันนะครับ ยังเหลือช่องด้านบนนะครับที่ลายยังไม่เรียบร้อย นะครับยังจะต้องใส่ลายให้เสร็จนะครับ ก่อนที่จะได้ใส่ขอบนะครับ อันนี้แหละครับเป็นการนำเสนอให้ได้ดูกันนะครับด้านล่างเป็นการ สานด้วยลาย2นะครับก้นตะกร้านี่จะเป็นลาย2นะครับ ก้นตะกร้าจะเป็นลาย2นะครับส่วนตัวการสานตะกร้าก็จะเป็นลาย1สลับกับการใส่ลวดลายตามช่องลายก็จะเป็นลายไขว้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นการกากบาทนะครับเพื่อที่จะค้ำ ไม่ให้ก้นตะกร้ายุบหรือว่าอ่อนนะครับสามารถใส่ของได้เยอะๆนะครับอันนี้ให้ดูเนาะนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆ ที่ยังคงติดตามและเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะได้นำเสนออย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว กับช่องนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กันเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะได้มีงาน มานำเสนอมากมายหลายอย่างแน่นอนนะครับกับช่องของประสิทธิ์ชมพูนุช อย่าลืมนะครับคอยเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ ขาดช่วงหรือว่าขาดหายไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจาก มีภารกิจที่จะต้องทำเยอะมากนะครับ แล้วเนื่องจาก เราได้เปลี่ยนสถานที่อยู่ที่ใหม่นะครับ ซึ่ง การอยู่การอาศัยนะครับ การ สร้างหลักปักฐานนะครับ สร้างครอบครัวที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่ง เราได้เปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่ แล้วก็ เลยขาดช่วงกับการนำคลิปวิดีโอมาให้ดู แล้วก็ ยังไม่มีโอกาสที่จะนำเสนอผลงานดีๆ ให้ได้ดูกันมากมายนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ คอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กลับ